ตอนนี้เรามาอยู่กับสัตว์มากมายเลย มีตัวอะไรบ้าง เรามาดูกันเลยครับ ว้าว ดูสิครับตอนนี้มีปลาด้วย ว้าว อ้าว ปลาทำไมไม่ติดว้าว อ้าว เอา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 ว้าวติดแล้ว เอาว้าวไปหนึ่งตัวว้าว มาเลยครับ มาวิ่งแข่งเลย ว้าวไปเลยจุก
Fish.
วู้จุกรูนี่คราวว้าว
Okay.
เอามันวิ่งมาแล้ว
Cow.
ว้าว นี่ อันนี้เจ้าม้าน้ำวิ่งชนถอยจุกรู
Seahorse.
อันนี้ก็เจ้า elephant เจ้าช้างนะครับ มันกระดุกกระดิกนะครับ อืม Let's go
Elephant.
วิ่งอย่างเร็วเลยนี่เจ้า zebra ก็คือเจ้าม้าลายเฮ้ย zebra มันต้องมาเป็นแพ็คคู่นะครับ zebra นะครับ
Zebra.
อืมโอ้ น่ารักมากเลย Buffalo นี่เจ้า buffalo สองตัวมาวิ่งแข่งกัน มามา one two three เอา
Buffalo.
งานเข้าแล้วครับ ตัวสีแดงพังไปแล้ว โอ้ยอ่าทีนี้เจ้าคราวสีเขียว วิ่งแข่งกับสีส้มไปเลย let's go โอเค นี่ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ bye bye.